สำหรับฮ่องกง อี พี ที่สามนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับ เราไปกินอาหารอร่อยๆกันเริ่มกันที่ร้านแรกนะครับ ที่ Food Opera นะครับ ห้าง City Gate นั่นเอง ซึ่งที่เนี่ยเป็นแหล่งรวมร้านอาหารระดับมิชลินหลายร้านอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีร้านอาหารไทยที่เป็นร้านอาหารตามสั่ง ซึ่งเขาได้มิชลินติดต่อกันมาหลายปี ร้านนั้นก็น่าสนใจนะ แต่เรามาฮ่องกงทั้งทีเราก็ต้องทานอาหารฮ่องกงใช่ไหมครับ ผมก็จะมาร้านประจำผมเลยร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ซึ่งเนื้อตุ๋นเนี่ยเขาตุ๋นได้เปื่อยมากๆนะครับ อร่อยมากๆจริงๆนะครับ น้ำซุปเนี่ยรสชาติดีเลยนะครับ ไม่ต้องปรุงอะไรนะครับ เห็นดูใสๆอย่างเงี้ยมันไม่จืดนะ แต่ว่ามันมีความกลมกล่อมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ วันนี้ผมสั่งเป็นสองชาม อีกชามนึงเนี่ยเป็นบะหมี่ เป็นเส้นแบบบะหมี่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำซุปที่เหมือนกับเป็นน้ำซุปถั่วป่นน่ะ ถั่วบดน่ะ แล้วก็ใส่มาในพริกเสฉวน ซึ่งรสชาติก็จะมีเผ็ดกลางๆ ซึ่งเราเป็นคนไทยเนี่ยทานได้สบายๆนะครับ เผ็ดนิดๆนะครับ ซึ่งอร่อยมากๆ แล้วก็น้ำรสชาติก็จะออกหวานๆเค็มๆ แล้วก็ใส่เป็นเนื้อตุ๋น แต่จริงๆแล้วเนื้อตุ๋นเนี่ย ถ้าเราไม่ชอบทานเนื้อ เราอยากจะลองทานเป็นเอ็นตุ๋นก็ได้ ซึ่งเขาก็มีเช่นเดียวกัน ราคาชามละห้าสิบกว่าเหรียญเท่านั้นเอง ราคาถูก สองชามเนี่ยนะครับ เรียกว่าอิ่มถึงเย็นเลยนะครับ เวลาที่ผมมาฮ่องกงไปอีกร้านหนึ่งที่ผมชอบมาทานครับ ต่อกันนะครับ มื้อเช้าอย่างนี้เราก็ต้องมาทานโจ๊กใช่ไหมครับ วันนี้เรามาทานโจ๊กแถวโรงแรม ครั้งนี้ผมพักแถวเนี่ยย่านนาธานก็เลยมาทานที่ร้านโจ๊กแห่งนี้นะครับ อ่า ร้านโจ๊กเนี่ยซึ่งเป็นร้านที่อร่อยร้านหนึ่งเลยนะครับ ชื่อว่า Chung kee นะครับ congee นั่นเองนะครับ ซึ่งร้านเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องเมนูเนี่ยเขามีภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากมาทานเนี่ยก็อยู่ตรงสถานีโยมาไตเลยนะ station เลยนะครับ เดินออกมาทางออกซีเนี่ย เดินมาปุ๊บแล้วก็เดินย้อนลงไปด้านหลังตรงที่ผู้หญิงคนเมื่อกี้เดินเข้าไปนะครับ เดินเข้าไปตรงซอกๆที่ร้านขายผลไม้เนี่ย เดินไปนิดเดียวติดกันเลยกับร้านขายผลไม้นะครับ Chung kee congee นั่นเองนะครับ ซึ่งร้านเนี่ยน้ำเต้าหู้เขาก็อร่อยนะครับ ราคาแก้วละเจ็ดเหรียญเท่านั้นไม่ว่าร้อนหรือเย็น ซึ่งอร่อยดีโจ๊กโจ๊กเนี่ยเริ่มต้นที่ยี่สิบเหรียญแล้วแต่จะสั่งมีโจ๊กเนื้อโจ๊กหมู โอ้สารพัดโจ๊กตับอะไรก็มีปาท่องโก๋ก็มีนะ ซึ่งอร่อยมากๆเลยนะครับร้านนี้ผมว่าน่าจะรสชาติถูกปากคนไทยเลย เพราะว่าไม่จืดปกติอ่ะเวลาที่ผมมาฮ่องกงเนี่ยผมไปทานร้านที่เป็นร้านตามตลาดตามอะไรเงี้ยที่เป็นร้านแบบคนฮ่องกงเขากินจริงๆอ่ะมันจะจืดกว่าครับ แต่ร้านเนี้ยเป็นพวกนักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยเยอะมีเมนูภาษาไทยรสชาติก็คือจะมีความเข้มข้นจะไม่เติมซีอิ๊วเนี่ยมันก็พอดีแล้วแค่หยอดพริกไทยไปหน่อยโอ้รสชาติเนี่ยอร่อยเลยนะ ราคาเนี่ยแล้วก็ถูกมากๆเพราะหลายๆร้านในย่านเนี้ยโจ๊กเนี่ยเริ่มที่ สามสิบสี่สิบ เหรียญแต่ร้านเนี่ยยี่สิบ เหรียญราคาเท่าตลาดเลยนะครับเป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำถ้าเกิดใครพักย่านแถวนาธานโยมาเตหรือว่ามงก๊กอะไรเงี้ย จิมซาจุยอ่ะซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับบริเวณเนี้ยเป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมแนะนำเพราะว่าเดินทางมาไม่ไกลนะใช้เวลาเดินทางไม่นานแล้วก็ยังมีเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้เนื้อไส้หมูแดงอะไรต่างๆอีกมากมายอันนี้เป็นโจ๊กเนื้อ เนียนๆเลยนะครับ น้ำซุปเนี่ยอร่อยมากๆแล้วก็มีทั้งโจ๊กเนื้อแล้วก็โจ๊กหมูนี่ผมสั่งมาสองอย่างเป็นเนื้อแล้วก็หมู ซึ่งอร่อยทั้งสองอย่างแหละ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ ถ้าเกิดใครนะครับผ่านมาแถวย่านนี้ผมก็แนะนำเลยนี่ผมให้ดูเห็นไหมหมูเนี่ยนะครับหมูสับมามาเป็นก้อนๆแล้วก็มีหมูเป็นแบบฝอยๆนะครับ แล้วก็มีเนื้อสับอะไรเงี้ยโอ้อร่อยเด็ดมากๆนะครับ ชามเนี่ยอิ่มพอดีพอดีเลยนะโรยพริกไทยหน่อยนะโหหอมอร่อยมากๆ แนะนำเลย ถ้าพักแถวย่านนี้หรือว่าพักในฝั่งที่เป็นโซนจิมซาจุยอะไรพวกนี้มงก๊กอะไรเงี้ยนะหรือว่าแถวนาธานแบบผมเนี่ยแนะนำเลยว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่ควรมาลองนะครับอันนี้ร้านนี้แนะนำได้ ปาท่องโก๋นะครับก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับมีรสเค็มนิดๆนะครับไม่มีกลิ่นแอมโมเนียเลยครับทอดออกมาได้ดีนะครับมาแบบร้อนๆเลยนะครับทานคู่กับโจ๊กนะครับแล้วก็น้ำเต้าหู้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะผมชอบจริงๆร้านนี้ใช้ได้เลยรสชาติเพราะว่าเดินมาจากโรงแรมเนี่ยเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นเอง ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยก็ดีนะตัวเส้นเนี่ยนุ่มตัวซอสเนี่ยหวานเค็มกำลังดีส่วนข้างในเนี่ยเป็นไส้เนื้อหมักมาซึ่งในเนื้อหมักเนี่ยก็คล้ายๆกับพวกหมูนุ่มที่บ้านเราที่แบบใส่ในราดหน้าเลยตัวเนื้อหมักเนี่ยอร่อยนะแล้วก็ตัวแป้งก็ทำออกมาได้ดีเรียกว่าลงตัวปิดท้ายด้วยน้ำเต้าหู้เย็นนะซึ่งแบบ โอ้โหอร่อยจริงๆนะรสชาติหวานอ่อนๆนะทานแล้วชื่นใจในตอนเช้ามากๆเลยมื้อนี้ยกนิ้วให้เลย เรามาต่อกับร้านอร่อยอีกร้านนึงนะครับแถวว่านใจนะครับวันนี้ผมมาไหว้นะครับที่วัดยุคฮุยปักไต่นะครับไหว้เทพเจ้าปักไต่เสร็จแล้วเนี่ยก็แวะมาทานที่ร้านดัมปิ้งหยวนนะครับจริงๆร้านนี้มีอยู่หลายสาขาเลยกระจายไปทั่วฮ่องกงเลยสะดวกที่ไหนนะครับลอง search ใน Google ดูแล้วก็ลองไปสาขานั้นซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอาหารสไตล์แบบเสฉวนนะก็จะมีเป็นพวกเกี๊ยวต่างๆพวก ก๋วยเตี๋ยวแบบเสฉวนใส่พริกเสฉวนอะไรเงี้ยนะครับมาถึงเนี่ยผมก็สั่งก่อนเลยนะครับน้ำชามะนาวแบบเย็นโอ้โหชามะนาวเลมอนที่นี่บอกได้เลยว่าที่ฮ่องกงเนี่ยอร่อยทุกร้านเลยนะครับแล้วก็สั่งเป็นข้าวเปล่าสั่งเป็นเกี๊ยวลวกมาแล้วก็มียำแตงกวาแบบเสฉวนก็คือก็จะใส่เป็นแบบน้ำสลัดคล้ายๆน้ำสลัดงาถั่วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ราดด้วยพริกเสฉวนซึ่งก็จะคล้ายๆหม่าล่านั่นแหละรสชาติตามมาด้วย เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับบะหมี่นะครับราดด้วยเต้าหู้เสฉวนซึ่งอร่อยมากๆเลยทานคู่กับข้าวได้เลยก็จะมีเป็นแบบน้ำข้นๆแบบราดหน้าซึ่งบอกได้เลยว่าราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยจริงๆร้านนี้ตัว ยำแตงกวาเนี่ยคือแตงกวาเนี่ยกรอบเพราะว่าแช่เย็นจัดมาเลยนะ แล้วก็มีพวกน้ำสลัดต่างๆที่ผมบอกเป็นน้ำสลัดถั่วงาบดเนี่ยมาก็คือจะหวานๆมันๆเค็มนิดๆแล้วก็ราดด้วยพริกเสฉวนนะซึ่งคล้ายๆกับหม่าล่าซึ่งอร่อยมากๆเวลาทานเนี่ยตัดเลี่ยนพวกเกี๊ยวพวกอะไรได้ดีมากแล้วเวลาทานแล้วก็รู้สึกสดชื่นดีอันนี้คือเป็นบะหมี่เต้าหู้เสฉวนซึ่งอร่อยจริงๆนะร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้ามีโอกาสได้มาลองเนี่ยลองทานอาหารหลายๆแบบนะนอกจากพวกติ่มซำบะหมี่หมูแดงบะหมี่เกี๊ยวแล้วเนี่ยก็ยังมีอาหารจีนประเภทแบบเสฉวนอะไรอย่างนี้ด้วยนะซึ่งที่ฮ่องกงเนี่ยมีหลายร้านมากๆเลยถ้าเกิดคุณอยากจะลองทานร้านอะไรใหม่ๆนะอาจจะไม่ได้ใช้ใช่ร้านดังแบบระดับมิชลินแต่ผมว่ามันก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะก็คุณก็ลองมาดูแล้วกันถ้ามีโอกาสใกล้สาขาไหนก็ลองดูนะครับราคาก็ไม่แพง เริ่มที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญเท่านั้นนะครับในเมนูอาหาร เกี๊ยวนี่จะเป็นเกี๊ยวหมูสับนะครับแล้วก็ใส่กุ้งด้วยนะตัวเกี๊ยวมาแบบแน่นๆในรสชาติเนี่ยกำลังดีไม่เค็มนะรสชาติแบบปานกลางเลยอร่อยมากๆนะตัวไส้เกี๊ยวนี่ทำได้ดีอันนี้เป็นบะหมี่ราดซอสเสฉวนก็จะเป็นซอสแบบเต้าหู้เหมือนเต้าหู้มาโปเต้าหู้เสฉวนปกติแหละครับก็จะออกแบบเปรี้ยวๆเค็มๆนิดๆนะแต่ไม่ได้เค็มมากนะครับแล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวจัดมากรสแบบกลางๆซึ่งอร่อยนะเวลาทานคู่กับบะหมี่หรือว่าทานคู่กับข้าวเนี่ยรสชาติดีเลยเวลาทานแล้วก็ทานกับแตงกวายำแตงกวาเนี่ย แกมไปด้วยนะตัดเลี่ยนได้มากๆนะมันก็จะมีรสเผ็ดนิดๆจากพริกเสฉวนหรือพริกหม่าล่านั่นเองนะครับ มาต่อกันอีกร้านนึงที่เป็นร้านตำนานของฮ่องกงนะครับเป็นคาเฟ่แบบสไตล์แบบย้อนยุคในเรโทรไปยุคในประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์หกศูนย์ เลยนะครับชื่อว่าร้าน Mido Cafe นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือวัดเจ้าแม่ทับทิมทินหัวนะอยู่ย่านโยมาไตนะครับซึ่งตรงนี้มาง่ายๆนะครับเดินเข้ามาตรงนี้ก็เจอร้านเลยนะครับโดดเด่นมากๆซึ่งอาหารที่เนี่ยก็จะเป็นแบบมีหลายอย่างให้เลือกนะมีทั้งแบบพวกเมนูพวกก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วใส่เนื้ออะไรต่างๆพวกขนมปังอะไรเงี้ยนะครับมีหมดนะครับเป็นลักษณะแบบคาเฟ่ย้อนยุคอ่ะถ้านึกถึงแบบสมัยก่อนเนี่ยก็คือในบ้านเราก็จะเป็นเป็นร้านแบบ อ่านิวไลท์ที่สยามสแควร์เลยนะครับเป็นร้านแบบแนวกุ๊กช็อปอะผมว่าแนวๆนั้นนะเป็นแบบกึ่งๆแบบอาหารจีนแล้วก็อาหารฝรั่งแบบผสมกันเป็นอาหารลูกครึ่งอ่ะซึ่งวันนี้นาสั่งเนี่ยก็รสชาติอาหารถ้าถามผมนะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาแต่ว่าร้านเนี่ยผมตั้งใจมาฮ่องกงหลายครั้งแต่ไม่เคยได้ทานเลยคุณเชื่อไหมมาทีไรร้านปิดทุกครั้งเลยบางครั้งก็ปิดแบบพักร้อนประจำปีอะไรเนี่ยผมเจอมา สองสาม ครั้งแล้วครั้งนี้มีโอกาสได้มาทานแต่ว่ารสชาติอาหารผมบอกตรงๆนะ อย่าโกรธนะสำหรับว่าถ้าเกิดคุณเคยได้ยินว่ามันแบบว่ารีวิวมาดีๆสำหรับผมนะรสชาติมันแบบธรรมดามากๆเลยอะ basic มากๆเลยแล้วก็ราคาผมว่าราคาค่อนข้างแรงนะอย่างเมนูที่ผมให้คุณเห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเกือบร้อยเหรียญนะครับเก้าสิบกว่าเหรียญเนี่ยแล้วที่สำคัญวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมีการบวก แวต เข้าไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเป็นค่า service charge ซึ่งผมว่าราคาแรงมากๆนะทั้งหมดเนี่ยเกือบสี่ร้อยนะครับก็คือมีแค่ไข่ลวกขนมปังมาคู่หนึ่งนะครับหั่นครึ่งละคู่หนึ่งอ่ะแล้วก็มีชาเย็นแก้วเดียวแค่นี้นะครับเก้าสิบเอ็ดเหรียญทั้งหมดก็แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้มานั่งบรรยากาศเหมือนกับใน feel แบบหว่องกาไวนี่ผมก็ทำย้อมสีนะ <laughs> แบบเหมือนกับหนังของหว่องกาไวเลยออกโทนสีแบบฟิล์มโลโม่แล้วออกเขียวๆอะไรเงี้ยนะอันนี้คือเป็นไข่ลวกนะเวลาทานก็คือใส่น้ำตาลลงไปก็คือเขาจะตอกไข่ใส่ลงมาในน้ำร้อนนะรสชาติเวลาที่ใส่น้ำตาลลงไปแล้วเนี่ยเหมือนเรากินไข่หวานที่ใส่ลงไปในบัวลอยนะครับขนมบัวลอยนะบัวลอยไข่หวานอันนี้ก็ลองชิมก็รสชาติก็แปลกๆดีนะส่วนขนมปังทาเนยก็ปกติทั่วไปอะนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแปลกใหม่หรือว่าหวือหวานะอ่าดูจากจากหน้าได้นะอันนี้คือแบบว่าอันนี้คือพูดตามจริงนะส่วนเมนูอื่นเขาอาจจะอร่อยก็ได้นะผมไม่รู้นะแต่วันที่ผมไปเนี่ยผมได้ลองเพียงแค่เท่านี้นะเพราะว่าไปเนี่ยร้านใกล้ปิดแล้วเขาเขาไม่ค่อยอยากจะบริการเสิร์ฟอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเอาเมนูมาวางปุ๊บเปิดเปิดดูสักแป๊บยังดูไม่ทันจบเลยเขาก็เก็บเมนูแล้วนะครับ แล้วอาหารเนี่ยพอทานปุ๊บเหมือนจะใกล้หมดเนี่ยเขาคอยเดินมาดูแล้วแล้วก็คอยเก็บจานเนี่ยก็แต่จริงๆผมอาจคิดว่าอาจจะเป็นบุคลิกของร้านเขาก็ได้นะอ่าก็ไม่ว่ากันหรอกนะ ส่วนรสชาติก็ปกติธรรมดาทั่วไปนะครับขนมปังทาเนยก็ไม่ได้หวือหวาแล้วเนยที่นี่ก็เป็นเนยปกติทั่วไปนะมันก็ไม่ได้แบบว่ามีความเข้มข้นหรือพิเศษตรงไหนส่วนชาเย็นก็ ก็ทั่วๆไปนะครับไม่ได้ต่างจากร้านอื่นๆเลยแต่ว่าราคาเนี่ยผมว่าค่อนข้างแรงนะแต่ถ้าเกิดใครอยากมาอินกับบรรยากาศสไตล์ยุคแบบเรโทรยุคหกสิบ เจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่า บรรยากาศแบบหนังหว่องกาไวนะผมว่าก็ไม่ผิดหวังหรอกนะเพราะว่าร้านมันได้บรรยากาศจริงๆนะครับมานั่งถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยนั่งชิลๆนะก็โอเคแหละแต่ส่วนใหญ่ร้านอาหารในนี้ผมสังเกตนะถ้าเป็นคนฮ่องกงพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นคนแก่ทั้งนั้นเลยนะครับที่มาทานส่วนที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าคนทำงานอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นนักท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่นะ แต่ว่ามันสวยละอารมณ์ในการถ่ายรูปมันได้ feel จริงๆนะนี่ผมก็ยอมย้อมสีให้ดูนะครับ เอาไปอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะอ่าอันนี้ถ้าเกิดถามผมว่ามันอร่อยถึงขั้นจะต้องมาชิมไหมก็ถ้าอยู่ไกลๆก็ไม่ต้องนะแต่ถ้าเกิดคุณอยู่แถวนาทานแถวโยมาไตอะไรเงี้ยก็มาลองได้อ่าไม่ผิดนะนะครับลองดูแล้วกันนะครับแล้วแต่ตัดสินใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มื้อเช้าอีกมื้อหนึ่งเนี่ยผมมาทาน Canton Kitchen ติ่มซำ Expert นะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้โรงแรมอีกเดินมาประมาณ ห้า นาทีเช่นเดียวกันข้ามฝั่งถนนมาเดินมานิดนึงก็ถึงแล้ว ร้านนี้ก็จะขึ้นชื่อเรื่องติ่มซำแต่จริงๆแล้วเขามีเมนูพวกหม้อไฟด้วยนะ ซึ่งช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงอะไรเนี่ยก็จะมีเมนูพวกหม้อไฟอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ชาบูชาบูอะไรเนี่ยพวกนั้นนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็เริ่มที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเหรียญนะ ก็จะแพงกว่าร้านทั่วๆไปที่ผมเคยไปกินตามตลาดเนี่ย ถ้าเป็นตามตลาดหรือว่าตามตึกแถวเนี่ยพวกที่เป็นติ่มซำจะเริ่มที่ประมาณ สิบห้า เหรียญนะ แล้วก็แพงที่สุดเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญอะไรเงี้ย แต่ร้านพวกนี้ก็จะแพงกว่าร้านทั่วไปอยู่ประมาณ ห้าหก เหรียญ หรือว่าบางเมนูอาจจะถึง สิบ เหรียญก็มีนะ อันนี้ก็คือลองตัดสินใจดูนะครับ อันนี้มาทานร้านนี้เพราะว่าอยากจะลองดูนะ เพราะว่าเขาเห็นว่าเขียนว่าเป็นติ่มซำ Expert นะ เข้ามาถึงเนี่ยเขาก็จะมีการบริการชาจีนเลย ซึ่งถ้าเป็นร้านติ่มซำโดยเฉพาะทางแบบนี้ครับ เวลาที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีกาน้ำร้อนแล้วก็มีขวดน้ำให้เราหนึ่งขวดนะครับ ก็เอาน้ำใส่กาน้ำร้อนเปิดกาได้เลยนะ เขาจะเสียบปลั๊กไฟให้เรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็มาทำการแบบว่าต้มน้ำเนี่ยเพื่อมาล้างช้อนตะกงตะเกียบชามเชิมอะไรต่างๆของเราให้เรียบร้อย ก็จะมีชามมาให้ใส่ด้วยนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาชงน้ำชาโดยการที่แบบว่าลวกชาก่อนแล้วก็ลวกอุปกรณ์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เวลาที่ลวกชาเนี่ยผมก็ ใช้น้ำน้ำร้อนเนี่ยใส่ลงไปใบชาสักนิดนึงนะ แล้วก็ แช่ไว้สัก สองสาม สองสามนาทีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยเอาพวก น้ำร้อนเนี่ยต่างๆเนี่ยที่เราหลังจากที่แช่ชาแล้วเนี่ยก็มาล้างพวกอุปกรณ์ต่างๆนะ ให้มันแบบมีความสะอาดฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับ แต่จริงๆร้านของพวกนี้เขาก็ทำความสะอาดมาแล้วนะ ส่วนชุดชาแบบนี้ถ้าเกิดใครอยากได้อาจจะไม่ต้องหิ้วจากฮ่องกงก็ได้นะ แถวเยาวราชมีร้านขายอุปกรณ์ชาแบบนี้หลายร้านเลยนะครับ ซึ่งราคาไม่แพงด้วยนะ เพราะผมก็เคยไปซื้อนะครับ ว่าอย่างเงี้ยชุดอย่างเงี้ยผมก็ซื้อไว้หลายชุดอยู่ที่บ้านนะ เพราะว่าบางครั้งก็อยากได้ feel มานั่งกินแบบเหมือนไปนั่งกินร้านติ่มซำแหละ อ่า นี่พอด้านเสร็จเราลวกชาอะไรเรียบร้อยนี่ก็เติมชา แต่ชาร้านแคนตันนี่ผมบอกได้เลยว่าชาเขียวเขานะเขาจะเป็นชาเขียวนะครับ อันนี้เข้มข้นมากๆ ค่อนข้างที่จะขมเลย ซึ่งบางร้านเนี่ยผมใส่ไปหมดซองเนี่ยมันก็คือกำลังพอดีแต่เนี้ยค่อนข้างที่จะขมนิดนึง เวลาทานไปแล้วน้ำสองน้ำสามเนี่ยรสมันถึงจะพอดี เวลาทานก็ลองชิมดูก่อนนะ ก่อนที่จะใส่ชาเยอะๆนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ โอเค อ่า อันนี้ก็จะมีการบอกว่าใส่ชาเยอะไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะเทไม่ออก เดี๋ยวต้องเติมน้ำนิดนึง อ่า เพราะชามันฟู เดี๋ยวให้ดูนะครับ หลังจากที่กรองมาแล้วน้ำชาจะเขียวสวยนะครับ ใสเลยอะ รส แล้วก็รสชาติดี วันที่ไปทานเนี่ย ฝนตกด้วยนะ โอ้โห เรียกว่าอากาศมันเป็นใจมาก มันแบบเช้าๆไปทานติ่มซำร้อนๆเนี่ย แล้วก็เจอฝนตกเอโอ้โห ไม่รู้จะเรียกว่าไงครับ บรรยากาศแบบเหมือนแบบเราดูใน หนังฮ่องกงเลยนะครับ ยุคพี่หลิวเต๋อหัวเหลียงเฉาเว่ยอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ นึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหลียงเฉาเว่ยเลยผมอ่ะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศมันดีมาก แล้วก็ทานกับอาหารร้อนๆเนี่ย เรียกว่าโอ้โห เข้ากันมาก แล้วร้านวันนี้บรรยากาศแบบว่าสไตล์แบบกวางตุ้งเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูการตกแต่งร้านเขาเห็นไหมครับ จีนจ๋าเลยนะครับ มาเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยคนนั่งเต็มร้าน ร้านนี้เปิดเร็วนะ แล้วก็มีหลายสาขานะ ผมลืมบอกไปมีหลายสาขาถนัด หรือว่าอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปสาขานั้นนะครับ อาจจะไม่ต้องมาสาขาแถวย่านโยมาไตนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสั่งอะไรไปบ้างก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้หมูแดง แล้วก็มีเป็น ฟันโกนะก็คือจะเป็นแป้งคล้ายๆฮักเก๋าครับแต่ข้างในจะเป็นพวกไส้กุยช่าย แล้วก็มีข้าวอบหม้อดินข้าวกุนเชียงอบหม้อดินนะมีตีนไก่ แล้วก็มีซาลาเปาลาวารวมไปถึงยำแตงกวาด้วยวันนี้ผมก็มาสั่งว่าจะลองดูว่าอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นยังไง ซึ่งอาหารที่สั่งมาวันนี้นะก็รสชาติถือว่าจัดว่าใช้ได้นะแต่ก็ยังแบบ สู้ที่ร้านที่ผมเคยทานไม่ได้แต่ว่ารสชาติก็ดีนะหลายๆเมนูก็ดีอันนี้ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นซาลาเปาไส้ลาวาซึ่งไส้ลาวาเนี่ยซาลาเปาเขาขนาดหายร้อนแล้วก็ยังแบบไส้ยังเยิ้มอยู่เลยครับแล้วก็ตัวตีนไก่เนี่ยอร่อยมากๆนะส่วนตัวที่เป็นข้าวอบตัวนี้ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะข้าวอบอันเนี้ย ข้าวค่อนข้างแข็งครับร่วมเป็นเม็ดๆแล้วก็ค่อนข้างแข็งเลยอ่ะคือมันไม่มีส่วนไหนที่แบบนิ่มๆเลยนะเพราะปกติข้าวอบเนี่ยหลายๆร้านติ่มซำที่ผมไปทานนะครับก็คือขอบๆมันอาจจะมีแข็งๆนิดนึงแต่ว่าตรงกลางเนี่ยข้าวมันจะนุ่มแล้วก็หอมอร่อยแต่อันนี้คือมันแข็งไปหมดเลยอ่ะไม่ไม่ผ่านนะครับสำหรับข้าวอบแต่ก็ทานได้นะแต่ตัวเนื้อไก่หรือว่ากุนเชียงอ่ะดีส่วนนี้เป็นยำ แตงกวาเหมือนร้านหยวนดัมปลิ้งนะครับแต่ที่นี่เขาจะไม่ได้ใส่แบบ น้ำสลัดที่เป็นงาดำหรือว่าถั่วนะมีแค่เป็นพริกเสฉวนราดมาก็อร่อยสดชื่นดีเวลาทานกับพวกอาหารที่มีความมันหรือว่ารสชาติแบบเลี่ยนๆเนี่ยมันช่วยตัดแล้วก็ช่วยเพิ่มความสดชื่นในเวลาที่ทานนะครับส่วนตัวฝันโกเนี่ยผมว่าอร่อยมากๆเลยครับตีนไก่ก็ดีนะครับร่วนแล้วก็ไม่เหนียวเลยรสชาติดีนะครับมีเผ็ดนิดๆนะครับแล้วก็หวานๆเค็มๆอร่อยมากครับสำหรับตีนไก่อันนี้นะครับ ร้านนี้ก็เปิดแต่เช้านะปิดดึกนะสี่ห้าทุ่มอ่ะก็ยังมีพวกโจ๊กด้วยนะร้านพวกนี้แต่อย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดไปทานโจ๊กในร้านอย่างนี้นะก็อาจจะชามหนึ่งสี่สิบเหรียญสามสิบเหรียญนะแต่ถ้าไปทานร้านข้างนอกร้านธรรมดาแบบที่เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ตอนต้นคลิปก็ประมาณยี่สิบเหรียญเท่านั้นนะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับไส้หมูแดงตัวนี้ก็ดีนะก๋วยเตี๋ยวหลอดตัวแป้งเนี่ยก็ ใช้ได้นะครับแป้งบางๆแล้วก็ตัวข้างในไส้เนี่ย รสชาติดีอยู่นะ นะครับสังเกตหน้าตาผมนะอันนี้รสชาติมันก็แบบธรรมดาปานกลางทั่วไปก็ไม่ได้ว้าวมากก็เลยแบบว่าหน้าตาก็จะแบบว่า <laughs> นิ่งๆนิดนึงแต่ถ้าเกิดเจออันไหนว้าวๆเนี่ยแบบหน้าตามันจะออกเลยนะนี่คือผมทานเองนะก็คือเราไม่มีแบบว่า เรียกอะไรนะไม่มีรีวิวจนเวอร์ว่ามันแบบโอ้โหมันแบบต้องอร่อยแบบต้องคุณต้องมาทานเลยนะอันนี้ผมให้ดูไส้เห็นไหมครับไส้ลาวาเขาเนี่ยโอ้โหแบบเยิ้มนี่คือผมรอให้มันแบบว่าเย็นหน่อยนะมันแบบยังเยิ้มขนาดนี้นะครับตัวนี้ลาวาดีนะครับส่วนใหญ่มาฮ่องกงเนี่ยกินซาลาเปาไส้ลาวาเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลยนะครับหลายๆร้านก็อร่อยทุกร้านนะรสชาติเค็มๆมันๆหวานๆนะโอ้อร่อยอร่อยมากๆเห็นไหมครับดูไส้เนี่ยเยิ้มนี่ขนาดบอกว่า ทิ้งไว้ให้เย็นนิดนึงนะครับเพราะตอนที่มาร้อนๆเนี่ยทานไม่ได้นะครับปากพัง หลังจากทานที่อาหารคาวแล้วนะครับ เราก็มาทานกาแฟกันบ้างนะครับ วันนี้ผมมาที่ร้านไฟปรินนะครับ ซึ่งอันนี้อยู่แถวถนนลิลลี่สตรีทนะครับ ใกล้ๆกับวัดเจ้าแม่กวนอิมนะครับ หลินฟ้านะครับ หรือว่าวัดหลินฟากุงนั่นเองนะครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ เดินมาจากวัดนิดเดียวก็ถึงร้านแล้วครับ ร้านนี้กาแฟก็จะคั่วเองด้วยนะ มีกาแฟแบบหลาย blend นะครับ วันนี้ผมสั่งเป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับ ซึ่งที่ร้านเขาจะเรียกว่า long black นะครับ ice long black นั่นเอง แต่ว่าจริงๆว่าคืออเมริกาโน่เย็นจะต่างตรงที่ว่าถ้าเป็น long black เนี่ย ก็จะเป็นกาแฟแบบเอสเปรสโซ่สองช็อตใส่ลงมาในน้ำเย็นนะนะครับ ถามว่ารสชาติกาแฟเป็นไง ก็จัดว่าใช้ได้นะครับ ก็คือเป็นการลักษณะแบบคั่วกลางนะครับ ค่อนข้างจะมีความเปรี้ยวของผลเบอร์รี่ ถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบแนวมีรสของผลไม้หรือเบอร์รี่อาจจะไม่ชอบนะครับ แต่จริงๆแล้วส่วนตัวผมชอบสไตล์แบบนี้ แต่ว่าก็ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ากาแฟที่ฮ่องกงเนี่ยราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ แก้วนี้เกือบสองร้อยบาท เพราะว่าเขาไม่ได้ผูกกาแฟเองนำเข้ามาก็เลยแพงนะ แต่ว่าก็จัดว่าใช้ได้นะครับ ทานแล้วก็สดชื่นดี ต่อมาเรามาลองดูร้านอาหารตามห้างมาครับ วันนี้ผมมาทานที่คาเฟ่เดอะคอรัลพอดีวันนี้มาวัด เทพเจ้าแชกงหมิวใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่ห้างตรงนี้เขาจะมีห้างอยู่ตรงที่เราจะเดินไปที่วัดแชกงเนี่ยผมก็เลยขึ้นมาเลยเพราะหิวแล้ว ก็เลยมาหาอะไรทานในห้างนะครับ ซึ่งมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ มีหลายๆร้านที่เปิดในเมืองไทยด้วย อันนี้ผมก็ลองดู อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบสไตล์แบบฮ่องกงนะ ก็จะมีแบบหลายแบบเลยนะครับ เป็นแบบฟาสต์ฟู้ดอะไรก็มี เป็นพวกมักกะโรนีอะไรก็มี อันนี้ผมสั่งเป็นข้าวหมูแดงแล้วก็เป็ดย่างพร้อมไข่เค็มนะ บอกได้เลยว่าหมูแดงข้าวอร่อยมากๆนะครับ หวานหอม นะครับ มีกลิ่นการย่างแล้วก็หวานหอมตัวที่เป็นน้ำผึ้งนะครับ ที่ได้จากการหมักมากๆนี่มาที่ฮ่องกงนะครับ ทานหมูแดงเนี่ยครับ ไม่เคยผิดหวังนะครับ ในเรื่องของความหนาความนุ่มแล้วก็ความคุ้มค่าในราคาที่เราต้องจ่ายนะครับ อร่อยจริงๆ ส่วนอีกอย่างนึงที่ผมสั่งมาคือเป็นเป็ดย่าง หนังนี่กรอบนะครับ เนื้อไม่เหนียวและไม่มีกลิ่นสาบเลยครับ อร่อยมากครับ อันนี้เป็นร้านน้ำอ้อยโบราณนะครับ พอดีมาที่วัดหมันโหมแล้วก็เดินผ่านร้านนี้เข่งคนมุงเยอะ ก็ลอง search ใน Google ดูสรุปเป็นน้ำอ้อยที่เปิดมาเกือบหนึ่งร้อยปีนะครับ ตัวน้ำอ้อยก็มาแบบเย็นๆนะครับ แก้วละสิบสี่เหรียญนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็มีเป็นพวกชาสมุนไพรด้วยแต่ผมถามผมนะ น้ำอ้อยเนี่ยรสชาติเหมือนน้ำตาลทรายแดงเลยนะครับ อร่อยสู้เมืองไทยไม่ได้ครับ ทานน้ำอ้อยที่เมืองไทยอร่อยกว่าเยอะเลยครับ แล้วก็มาลองทานฟาสต์ฟู้ดดูบ้าง เพราะบางมื้ออาจจะไม่ได้ทานร้านอาหารบางทีมันก็ไม่ได้หิวมากนะ เพราะบางทีกลางวันเราก็ทานมาเยอะแล้ว ก็มาทานเป็นเบอร์เกอร์นะครับ ซึ่งที่เบอร์เกอร์เนี่ยบอกได้เลยว่าที่ฮ่องกงเนี่ยหน้าตาตรงปกมากด้วยขนาดขนมปังหรือว่าหน้าตาขนมปังเนี่ยมันตรงกับในเมนูเลยนะครับ ผมสั่งเป็น fish burger ตัวเบอร์เกอร์ปลาหนานะครับ หนากว่าที่เมืองไทย ส่วนอันนี้สั่งเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็ใส่ผงสาหร่าย เวลาทานแล้วก็มาเขย่าว่า shake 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 แบบนี้ครับ กล้องก็เขย่าไปด้วยนะครับ เพราะอีกมือนึงถือกล้องอีกมือนึงเขย่ามันก็เลยเขย่าตามกันไปครับ สนุกดีนะครับ ก็ได้รสชาติแปลกใหม่อร่อยดีนะ ตัวเฟรนช์ฟรายก็กรอบดีนะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณเซตนี้นะ เบอร์เกอร์สองชิ้น แล้วก็มีอันนี้ก็มาอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ไม่แรงนะ อันนี้ประมาณหกสิบเหรียญ ส่วนฟาสต์ฟู้ดอีกอันนึงที่ผมชอบทานเวลาที่มาฮ่องกงคือไก่ทอด Jollibee นะครับ Jollibee เนี่ยเป็นแบรนด์ของฟิลิปปินส์นะครับเป็นแบรนด์ไก่ทอดชื่อดังของฟิลิปปินส์เลยคนฟิลิปปินส์เขานิยมมากนะครับร้านเนี่ยแล้วเราเข้าไปทานเราจะเห็นคนฟิลิปปินส์เนี่ยนั่งอยู่เยอะพอสมควรนะครับมากกว่านักท่องเที่ยวชาติอื่นๆนะตัวเฟรนช์ฟรายเขาก็กรอบดีนะครับจิ้มกับ น้ำซอสที่เขาให้มานะครับแล้วก็เป็นน้ำซอสเขาเรียกเป็นน้ำเกรวี่เออแล้วก็ทานกับไก่ทอดไก่ทอดเขาดีมากๆอันนี้แนะนำเลยไก่ทอดอร่อยมากๆส่วนเมนูปิดท้ายร้านอาหารปิดท้ายก็ลองไปที่โรงแรมเรเนซองส์นะครับฮาร์เบอร์วิวนะครับฮ่องกงนั่นเองนะครับอยู่ที่ฝั่ง ฮ่องกงนะครับเวลาที่ผมมาเนี่ยผมนั่งเรือข้ามมาจากฝั่งเกาลูนะครับตรงฮาร์เบอร์ซิตี้นะครับในฝั่งเกาลูแล้วผมก็นั่งมาตรงฝั่งเซ็นทรัลฮ่องกงนะใช้เวลาการนั่งเรือเฟอร์รี่เนี่ยประมาณสิบนาทีเท่านั้นนะครับค่าเรือก็ถูกมากนะครับไม่กี่เหรียญเองนะครับแล้วมันเร็วกว่านั่งรถบัสหรือว่า นั่งรถใต้ดินนะเพราะถ้านั่งรถบัสรถใต้ดินเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยนะมาที่นี่นะครับอันนี้ผมซื้อ voucher มาก่อนจากใน Klook เป็นอาหารบุฟเฟ่นะครับมีซีฟู้ดก็ไลฟ์ซีฟู้ดเด่นๆแล้วคือเป็น lobster นะครับแล้วก็ ปูหิมะนั่นเองนะครับหรือว่า snow crab นั่นเองซึ่งเคยทานที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นปูแช่แข็ง freeze มาใช่ไหมจะรสชาติแบบเค็มๆแต่อันนี้ไม่เค็มนะเป็นแบบปูสดเลยอะเนื้อมันคนละแบบเลยนะครับแกะแบบง่ายมากแล้วก็ร่อนจากเปลือกมาอร่อยมากนะครับเรียกว่าคุ้มราคานะครับซื้อ voucher ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทคุ้มจริงๆถ้าเกิดมา จ่ายที่โรงแรมเลยนะครับมาทานที่โรงแรมเลยแล้วจ่ายเลยเนี่ยอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทเลยนะครับก็จะแพงกว่าพอสมควรเลยถ้าเกิดใครอยากจะลองทานอาหารแบบหลากหลายแบบนี้ผมก็แนะนำว่าลองซื้อ voucher ดูนะครับ รายอาหารของที่เนี่ยมีความหลากหลายมากๆแล้วก็คือก็เติมตลอดนะครับเวลาเติมก็จัดจานจัดอะไรให้มันดูสะอาดดูสวยงามตลอดเลยนะอันนี้ก็คือจะเป็นพวกพวกชีสต่างๆนะครับแล้วก็เป็นพวกโคคัตต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะพวกแซลมอนลมควันอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยด้วยซึ่งตอนที่ผมไปทานเนี่ยช่วงนี้นะครับเดือนเดือนสิงหาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเทศกาลอาหารไทยเขาจะมีแบบเชฟจากเมืองไทยไปปรุงอาหารแล้วแต่ผมต้องบอกก่อนว่ารสชาติอาหารไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ เหมือนกับที่บ้านเรานะรสชาติมันจะอ่อนกว่าแล้วก็ไม่ได้อร่อยเท่าที่บ้านเรานะครับอาจจะเป็นรสชาติที่คนที่นี่เขาชอบทานก็ได้นี่ก็เป็นพวกซูชิต่างๆนะครับปั้นออกมาได้ดีและสวยงามตัวปลานะครับแซลมอนปลาซาซิมิต่างๆที่เขามาทำเนี่ยสดแล้วก็อร่อยนะครับมีหอยเป๋าฮื้อด้วยนะครับสามารถสั่งจากเชฟได้เลยครับเดี๋ยวเชฟเขาแล่ให้ทำให้สดๆก็ได้นะครับแล้วว่าอยากจะทานเมนูอะไรเพราะโรงแรมระดับห้าดาวแบบนี้คุณไม่ต้องห่วงนะครับคุณภาพอาหารเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับและที่นี่ก็จะมีพวกไอติมพวกเจลาโต้พวกขนมเค้กอะไรต่างๆซึ่งดีมากๆเจลาโต้เนี่ยผมชอบมากๆเลยเพราะว่าเขาจะมีรสที่เป็น rum raisin ซึ่งอร่อยมากๆแล้วก็ ซอสคาราเมลนะก็ดีนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบ พวกผลไม้ต่างๆแตงโมแตงโมอะไรเนี่ยมีหมดนะมะม่วงมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีแบบพวกขนมไทยด้วยอย่างเช่นพวกข้าวเหนียวมะม่วงขนมชั้นอะไรก็มีครับอันนี้อย่างตัวเจลาโต้ที่ผมบอกนะก็มีเจลาโต้ทุเรียนด้วยแต่ผมไม่ได้ลองนะเพราะปกติผมไม่ค่อยชอบกินไอติมทุเรียนแต่ว่าถ้าเป็นทุเรียนแบบเป็นลูกๆทุเรียนสดนะชอบนะกินกับพวกข้าวเหนียวกินอะไรเงี้ยโอ้ชอบมากๆเลยโดยเฉพาะก้านยาวนะแล้วก็ชะนีนะครับชอบมากนะครับหมอนทองด้วยอันนี้ก็คือเป็นพวกลายอาหารต่างๆนะครับเป็นพวกลายอาหารไทยต่างๆก็จะมีอยู่หลายอย่างนะครับมีแกงมัสมั่นเนื้อวันที่ที่ไปทานนะแกงมัสมั่นเนื้อรสชาติดีแล้วก็เป็นพวกข้าวหมกข้าวหมกเขาทำได้ดีนะครับหุงมาแบบสไตล์แบบอินเดียเลยแต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบเครื่องเทศอาจจะไม่ชอบนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ ไก่ห่อใบเตยนะไก่ห่อใบเตยก็ดีครับแต่ว่าทอดมันเนี่ยผมว่ามันไม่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 เท่าไหร่ครับทอดมันยังไม่ค่อยอร่อยเพราะว่ามันจะรสชาติแบบแปลกๆมันจะจืดๆนะครับมันจะไม่ไปทางใดทางหนึ่งจะหวานก็ไม่หวานจะมีรสชาติเผ็ดก็ไม่เผ็ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะไปกลางๆเลยเป็นพวก เป็ดย่างนะครับแล้วก็พวกไก่อะไรต่างๆนะครับซึ่งเป็ดย่างก็โอเคนะแต่ว่าผมว่ารสชาติพวกเป็ดย่างหรือว่าหมูกรอบที่โรงแรมเรอเนซองส์เนี่ยค่อนข้างที่จะติดรสเค็มนิดนึงนะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมว่าที่ผมทานร้านข้างนอกมันอร่อยกว่านะ แต่ว่าที่เนี่ยผมชอบเมนูที่เป็นซีฟู้ดซึ่งซีฟู้ดเขาดีมากๆเลยนะ lobster นะครับเติมกันได้แบบไม่อั้นเลยแล้วก็ปูอลาสก้านี่ก็ดีนะครับนี่ผมก็ตักมาส่วนหนึ่งให้ดูนะครับมีพวกอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมาด้วยนะส่วนที่ผมชอบอีกอันหนึ่งที่ชอบมากที่สุดเลยนะครับ ในการไปทานครั้งนี้คือสเต็กเนื้อนะครับสเต็กเนี่ยเขาดีมากๆเชฟเขาซูวีมาก่อนครับจากนั้นเนี่ยก็มา grill บน กระทะแล้วก็สั่งความสุกได้นะว่าต้องการสุกแบบ medium rare แบบ rare well done หรือแบบ done อะไรก็แล้วแต่เราที่เราชอบนะสั่งได้เลยเนี่ยนี่ก็เป็นพวกข้าวต่างๆนะครับที่ผมตักมาให้ดูนะพวกซุปต่างๆก็มีพวกต้มยำกุ้งพวกอะไรอย่างงี้ก็มีครับมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรก็มีแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปรสชาติก็อย่าไปคาดหวังว่ามันจะเข้มข้นหรือว่าจัดแบบบ้านเราส่วนซาซิมิแซลมอนเนี่ยดีมากๆนะผมก็เบิ้ลไปหลายจานเลยนะส่วนปิดท้ายเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้คือสเต็กเนื้อที่ผมบอกนะโอ้โหดีมากแล้วเชฟเขาตัดมาทุกจานสวยแบบนี้ทุกจานเลยครับแต่ว่าผมทานได้แค่จานเดียวแหละเพราะว่าอิ่มจากซีฟู้ดนะครับจัด lobster กับไอตัว ปูอลาสก้าเนี่ยไปเยอะเลยเพราะว่าอร่อยมากๆอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับคุณลองหาซื้อจากในแอป Klook นะราคาไม่แพงถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราคลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวนะครับ